สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ หลังจากที่นิวเดินทางกลับมาจากประเทศไทยนะคะ คือว่ากับ เมืองไทยแล้วก็ทานเยอะนะคะ น้ำหนักนิวขึ้น สี่กิโลเพื่อนๆ นิวก็ต้องมาเดินนะคะ ออกกำลังกายเพื่อที่จะ พยายามลดน้ำหนักแบบช้าๆนะคะ ก่อนที่ อ่าซีซั่นกอล์ฟนะคะ จะเริ่มต้นนะคะ คือในบริเวณป่าเนี่ย หิมะมันก็ยังคงมีอยู่เพื่อนๆนะ แล้วก็ลื่นมากด้วย เพราะว่าบางส่วนมันก็ละลายแล้ว เพราะว่านิวก็ไม่รู้นะคะว่าในบริเวณป่ายังคงมี น้ำแข็งหลงเหลือนะคะ เนื่องจากต้นไม้เนี่ย มันปิดบังนะคะ แสงอาทิตย์ทำให้แสงอาทิตย์เนี่ย ลงมาไม่เต็มที่นะคะ ไม่เหมือนกับบริเวณถนนนะคะ เพราะว่าบริเวณบริเวณถนนเนี่ย ก็จะมีรถวิ่งนะเพื่อนๆนะ บวกกับมีแสงแดดส่องเต็มๆนะ ก็ทำให้ถนนเนี่ย ทำให้บริเวณถนนเนี่ยไม่มีหิมะติดนะคะ แต่ว่าบริเวณ บริเวณป่าก็ยังคงมีหิมะประปรายนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ แถมมันเป็นแบบว่าลื่นๆเพื่อนมันเป็นน้ำแข็งเลยอะลื่นมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นนะคะ คือนิวก็จะพยายามออกกำลังกายนะคะ วันนี้เดินให้ได้ประมาณสัก <laughs> หนึ่งชั่วโมงเพื่อนๆแต่ลื่นมากเลย ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าจะให้นิวไปเดินบริเวณถนนนิวก็ไม่ชอบเพราะว่ามันมีฝุ่นเยอะเพื่อนๆ ฝุ่นเยอะมากนะคะ แต่เราก็จะเลือกเดินนะ บริเวณที่มีหิมะหน่อยจะได้ไม่รู้สึกว่ามันลื่นมากเพื่อนๆ ไป เดินเล่นกัน ก็เป็นทะเลสาบนะคะ ที่นิวมาเล่นเซิร์ฟนะคะ ช่วงหน้าร้อน แต่วันนี้มาเดินออกกำลังกายก็เลยแวะมาที่นี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปิ้งย่างนะคะ ที่ทาง ทางตัวเมือง โนเกียนะคะ ที่นิวอาศัยอยู่เนี่ยเขา มาสร้างไว้นะคะ ปีที่แล้วไม่มีเพื่อนๆ เราสามารถที่จะมา ปิ้งย่างที่นี่นะคะได้ นะคะ แล้วก็จะมีฟืนให้นะคะ พร้อมเลย มีฟืนให้บริการนะคะ มีหลังคาให้ เป็นบริเวณปิ้งย่างนะคะ เหมาะทั้ง สามารถใช้ได้ทั้งตลอดทั้งปีนะคะ ทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวนะคะ ออทัมนะคะ ก็จะเป็นที่ หลบหิมะนะคะ หลบฝนนะคะ แล้วก็ให้ความสะดวกสบายแก่ผู้คนนะคะ นี่คือเป็นบริเวณโดยรอบนะ ทะเลสาบก็เริ่มที่จะละลายเพื่อนๆ ก็เริ่มจะละลายนะคะ แต่ว่า ลักษณะนี้คือไม่สามารถที่จะลงไปเดินได้นะเพื่อนๆนะ คือวันนี้มีอากาศดีมาก มีอุณหภูมิอยู่ที่บวกสิบองศานะคะ ซึ่งเหมาะแก่การเดินออกกำลังกายนอกบ้านนะคะ แล้วก็เหมาะแก่การที่จะออกไปสนามไดรฟ์นะคะ เพื่อที่จะไปซ้อมวงสวิงกอล์ฟนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ย อีกประมาณเดือนหรือสองเดือนเนี่ย เราก็จะประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาเดือนพฤษภานะคะ สนามกอล์ฟก็เริ่มเปิดนะคะ แต่ตอนนี้บางสนามก็เริ่มเปิดบ้างแล้วนะคะ ในแถบเฮลซิงกิลงไปนะเพื่อนๆนะ วันศุกร์รู้สึกว่าสามีนิวจะไปออกรอบเล่นกอล์ฟนะคะ นิวจำชื่อสนามไม่ได้ แต่วันนี้นะคะเราก็มาเดินนะคะ ออกออกกำลังกายนะคะ หลังจากที่กลับมาจากเมืองไทยเพื่อนๆ สิ่งที่ประเทศไทยไม่มีเพื่อนๆนะ นี่ก็คือสิ่งนี้เพื่อนๆ คือทะเลสาบแล้วก็ป่า เพราะว่าป่าทะเลสาบเนี่ยจะอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนเพื่อนๆ นี่คือสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านไม่มีนะคะ แล้วก็ประเทศไทยก็ไม่มีนะคะ บ้านเราจะมีก็ส่วนมากก็จะเป็นอ่าสวนสาธารณะเพื่อนๆ แต่ว่าที่นี่เป็นอ่าป่าเขตป่านะคะ เขตป่าของประชาชนนะคะ หรือว่าอุทยานก็ได้เล็กๆนะคะ เขตป่าเล็กๆนะคะ ที่มีอ่าทะเลสาบนะคะ ป่าทะเลสาบล้อมรอบ แล้วก็จะมีเส้นทางการเดินป่านะคะ นิวก็จะพาไปเดิน แต่ว่าตรงนี้นิวแวะมาที่นี่ก่อนนะคะ ยังไม่ถึงเส้นทางการเดินป่า สิ่งนี้นะคะ คือสิ่งนี้นะเพื่อนๆนะ รู้ไหมเอ่ยว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ประเทศไทยหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านไม่มีเหมือนประเทศฟินแลนด์นะคะ ในบางประเทศเพื่อนๆนะ ก็คือป่าจะอยู่ใกล้บ้านนะคะ คือหลังบ้านเราเนี่ยจะเป็นป่าเลย คือแล้วก็ระยะทางในการที่จะมาเดินเล่นทะเลสาบในตัวเมืองเนี่ยก็ไม่ไกลมากนะคะ คือเราจะอยู่กับธรรมชาติตลอดเวลาเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตามนะคะ เราก็จะเห็นต้นสนนะคะ ต้นไม้เรียวตลอดทั้งปีนะคะ แต่ตอนนี้เราก็รอให้หิมะละลายนะคะ ทะเลสาบหิมะละลาย แต่ว่านิวไม่กล้าลงไปเดินเพื่อนๆนะ ก็จะมีรอยเท้าคนเดินในช่วงที่มันอ่าอุณหภูมิติดลบมากๆนะคะ แต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะละลายแล้ว คือว่าอันตรายนะคะ แต่นิวก็จะพามาดูนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่บ้านเราไม่มีก็คือว่าป่าจะอยู่ใกล้บ้านนะคะ เส้นทางการเดินป่าการเดินออกกำลังกายเนี่ยจะอยู่ใกล้บ้าน เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะไปเดินดูเส้นทาง เส้นทางอ่าเส้นทางการเดินนะคะ บริเวณโดยรอบของทะเลสาบแห่งนี้นะคะ ที่มีชื่อว่าอาริเซนยาราวีอยู่ที่เมืองโนเกียนะคะ NiuFinland โนเกีย โอเค เดี๋ยวเราไปไปกันเลยนะคะเพื่อนดูดิ ในส่วนที่มันไม่มีน้ำแข็งเนี่ยมันก็เดินง่ายนะ เดินง่าย แต่ว่าในส่วนที่มัน ยังเป็นน้ำแข็งค้างๆอยู่แบบนี้เพื่อนๆนะ เนี่ยมันจะลื่น ลื่นมากๆอันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินก็ต้อง ดูนิดหนึ่งนะคะ ด้วยสาเหตุที่น้ำหนักขึ้นนะคะ สี่กิโลกลับมาจากเมืองไทยนะคะ ก็ไปทำการปลูกต้นไม้นะคะ ทั้งหมด สามสิบ ต้นเพื่อนๆนะ ผลไม้ก็จะเป็นการทำสวนสวนสวนพอเพียงนะคะ แบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า บอกได้เลยว่า ช่วงเดือนมีนาที่นิวกลับเมืองไทยเนี่ย อากาศร้อนมากๆ เราไปที่สวนเนี่ยตอนแปดโมงเช้านะ หกโมงเช้า พอเราไปถึงสวนหกโมงเช้าเนี่ย แดดยังไม่ค่อยแรง แต่ แดดที่เมืองไทยเนี่ย จะแรงก็ประมาณช่วง เก้าโมงเช้า เราก็ต้องหยุดงานแล้วนะคะ เข้ามาพักในร่ม พักในร่มแล้วเราก็ต่ออีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีคือไม่ไหวอันตรายมาก เพราะว่าถ้าอากาศมันร้อนมากๆเนี่ยมันจะเป็น heat stroke นะคะ ก็เลยต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามที่จะ ดื่มน้ำเกลือแร่มากๆ เพราะว่าเหงื่อออกนะคะ สรุปว่า นิวคิดว่านิวจะไปทำสวนเพียงแค่ นิวมีเวลาหยุดพักผ่อนที่เมืองไทยเพียงสองอาทิตย์นะคะ นิวกลับบ้านคนเดียวนะคะสองอาทิตย์ นิวคิดว่านิวจะไปลุยสวนเนี่ยเพียงแค่สามวัน แต่เราลืมคิดไปว่า ประเทศไทยมันร้อน มันไม่สามารถลุยได้ทั้งวันนะคะ คือเก็บชั่วโมงจริงๆเลยเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงที่เราทนไหวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพอห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเนี่ยมันก็ค่ำแล้วนะคะ ส่วนช่วงกลางวันเนี่ยช่วงหกโมงเช้าถึง ถึงบ่ายบ่ายสามโมงเนี่ยคือว่าร้อนมาก พอสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเนี่ยอากาศก็ก็โอเค แต่ว่ามันจะเริ่มมืดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้เวลาไปทั้งหมดห้าวันในการทำสวนนะคะปลูกต้นไม้แค่สามสิบต้นนะเพื่อนๆนะ นิดเดียวเอง แต่ก็ ก็ใช้เวลาเยอะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำงานได้ตลอดเวลานะคะ ในช่วงฤดูร้อนที่ประเทศไทยนะคะ แต่ก็รู้สึกภูมิใจเพื่อนๆที่สามารถที่จะ วางระบบน้ำนะคะ นิววางระบบน้ำนิวซ่อมโอ่งนะเพราะโอ่งมีรอยเลือดรอยรั่วซึม แต่นิวไม่ได้อัดวิดีโอตอนที่นิวทำงานนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆนะคะ แล้วก็ต้องทำงานอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีวิดีโอแต่ว่ามีผลงานมาให้ดูในโพสต์นะคะ โอเค เดี๋ยวนี้นะคะเราจะเดินเล่นต่อนะคะ ออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักสำหรับ ซีซั่นกอล์ฟปีนี้นะคะ นิวก็จะพยายามเล่นกอล์ฟให้ดีแล้วก็พยายามที่จะสร้างผลงานให้กับตัวเองเพื่อนไปเดี๋ยวเราเดินต่อเดินกันต่อ ด้วยความที่เราอยู่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยเรามีป่าไม้มีอะไรเนี่ย เราก็อยากที่จะมีสวนป่านะคะ ที่เมืองไทยคือพยายามที่จะไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นสวนพอเพียงนะคะเพราะว่าเราไม่มีโคกหนองนาอะไรเพื่อนๆนะ ก็จะมี โอ่งสามใบเพื่อนๆที่เห็นนะในรูปแล้วก็ แต่ที่นั่นเนี่ยประปาเข้าแล้วแต่ว่าไฟฟ้ายังไม่เข้าไฟฟ้าอาจจะเข้า ในเร็วๆนี้นะคะแต่ประปามีนิวก็ดูดน้ำมาไว้ที่โอ่งนะคะแล้วก็ติดตั้งระบบ ระบบน้ำหยดนะคะ ในบริเวณที่นิวปลูกต้นไม้ไปนะคะสามสิบต้น โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะเดี๋ยวเรามานั่งคุยที่หลังนะเพื่อนๆนะ เกี่ยวกับสวนที่นิวทำนะคะนิวก็ทำเก็บไว้นะคะ เพื่อเป็นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวนะคะ เอาไว้เป็นหลุมหลบภัยเพื่อนๆปลูกเล่นๆเพื่อนๆปลูกเล่นๆแค่อยากปลูกนะคะไม่มีอะไรมากมาย โอเคไป เดินไป อู้รู้สึกหนาวมือนะ คงจะต้องลื่นหน่อยนะเพื่อนๆเลื่อนๆลื่นมาก เนี่ยฮะก็คือสิ่งที่ สิ่งที่บ้านเราไม่มีนะคะคือ ป่าเพื่อนๆ ป่าที่อยู่ใกล้บ้านนะคะป่าที่อยู่ใกล้บ้านแล้วก็ ประเทศฟินแลนด์นะคะมีทะเลสาบมากกว่าหนึ่งแสนทะเลสาบนะคะ ทั่วประเทศฟินแลนด์นะคะ คือไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแห่งไหนเมืองไหน มุมไหนของประเทศนี้เพื่อนๆนะ ก็จะใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วก็รวมทั้งอุทยานแห่งชาตินะคะ อุทยานแห่งชาติที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ย ก็จะมีเยอะมากแล้วก็ ไม่ไกลมากนะเพื่อนๆนะ ไม่ไกลมาก แล้วก็อุทยานแห่งชาติก็จะมี ความสวยงามที่หลากหลายนะ นิวก็ไปมาแล้วหลายที่เดี๋ยวนิวจะลงวิดีโอให้ดู โอเค ไปเดินออกกำลังกาย ไม่ตัดเพื่อนๆไม่ตัด โอ้โห คุณสามีบอกว่า <laughs> อย่างน้อยต้องได้หนึ่งชั่วโมงนะ <laughs> เพราะว่านิวอ้วนนะคะนิวน้ำหนักขึ้น สี่กิโลพอเราน้ำหนักขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบนะคะ กับกีฬากอล์ฟเพื่อนๆ มันก็ไม่ว่าจะไม่ว่าจะกีฬาประเภทไหนเพื่อนๆนะ ถ้าหากว่าน้ำหนักเราขึ้นเนี่ย มันก็จะมีผลต่ออาการ เหน็ดเหนื่อยง่ายนะคะเหน็ดเหนื่อยง่ายเหน็ดเหนื่อยง่ายแล้วก็